สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับช่องรู้ไว้ได้เปรียบสำหรับคนมีรถนะครับ จากสันประกันภัย วันนี้เราจะมา คุยกันเรื่อง ซื้อประกันปีหนึ่งปี ซื้อประกันรถใหม่นะครับ ปีต่ออายุ ระวังมิจฉาชีพนะครับ มันมีเยอะปัจจุบันเนี่ยโทรมาก็สวมรอยบ้างว่าเป็นคนขายเดิมต่ออายุนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งข้อมูลพวกนี้ คือ จะไปใส่ร้ายก็ไม่ใช่แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นจริงแล้วคือมันจะมีประมาณว่าทั้งมิจฉาชีพแล้วก็ไม่มิจฉาชีพ คือพวกนี้ซื้อข้อมูลมานะครับ แล้วก็มาโทรข้อมูลทั้งหมดที่ลูกค้ามีเนี่ย เขาได้หมดเลยเขาซื้อข้อมูลมาเบอร์หนึ่งชื่อหนึ่งเท่าไหร่ แล้วก็โทรมาตามต่ออายุของเขา บางคนถ้าโชคร้ายคนนั้นมันเป็นมิจฉาชีพโทรมาสวมรอย จ่ายเงินไปแล้วกรมธรรม์ที่ออกมาเป็นกรมธรรม์ปลอม อันนี้ก็คือความโชคร้ายของลูกค้านะครับ โอเค เรามาเดี๋ยวมาติดตาม กันดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ วิธีการแล้ว อย่าทำยังไงป้องกันนะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันครับจากเคสเนี้ยมันเป็นเคสจริงของลูกค้าเลยนะครับ ที่โทรมาปรึกษาผมแล้วก็เอาเอกสารให้ผม ผมก็ไปดูเอกสารของเขา เดี๋ยวผมจะโชว์เอกสารให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง จากที่ คนสวมรอยว่าเป็น ตัวแทนเดิมของโชว์รูมมาต่ออายุนะครับ เดี๋ยวให้ดูเอกสารนะครับ อันนี้คือตัวอย่างเอกสารนะครับจากตัวจริงเลย คือลูกค้าเนี่ย ตอนได้รับโทรศัพท์เนี่ยก็ยุ่งอยู่ ตกลงปรงใจเพราะว่าเขาสวมรอยแล้วว่าเป็น โชว์รูมตัวแทนเดิมมาต่ออายุ ซึ่ง แจ้งเบี้ยมาคือ 26,000 เนี่ยนะครับโทษ 23,000 23,000 กว่า ทีนี้ ลูกค้าก็ทำเรื่องตกลงจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว ตอนนั้นยุ่งลูกค้าก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ เสร็จ มารู้อีกทีเอกสารของโชว์รูมส่งมาที่บ้าน นะครับ ทำไมถึงรู้ว่าเป็น จดหมายของโชว์รูมก็เนื่องจากมันเป็นของสถาบันการเงิน นะครับ ที่ผ่อนไฟแนนซ์อยู่มันจะแจ้งมาเสร็จอ้าวเป็นอีกเบี้ยหนึ่งซึ่งเบี้ยถูกกว่าที่ เจ้าที่สวมรอยโบรกเกอร์ที่สวมรอยมานะครับ ว่าเป็นเท่าไหร่ซึ่งเบี้ยของที่ต่ออายุเดิมที่เป็นโชว์รูมเดิมที่เป็นไฟแนนซ์เนี่ย ไม่ถึง 20,000 แต่ที่สวมรอยเนี่ย มา 23,000 รวมพรบของเจ้าต่ออายุเดิมของลูกค้ารวมพรบแล้วไม่ถึง 20,000 ลูกค้าเลยเกิดความสงสัยเพราะเขาดูเอกสารไม่เป็นว่าไอ้ตัวไหนมันยังไงผมเลยต้องมาดูให้เขานะครับ ว่า เดิมเนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นของที่เขาสวมรอยมาแล้วก็ชำระบัตรไปเรียบร้อยแต่ตั้งแต่ชำระตัดบัตรไปตั้งแต่26 เดือน 5 ลูกค้าเอามาให้ผมดูเนี่ยเดือน 7 ละ20 วันที่ 20 กว่า ยังไม่ได้กรมธรรม์เลย อันนี้คือดูนะครับว่าการทำงานของเขา ยาวนานขนาดไหน 2 เดือนแล้วกรมธรรม์ยังไม่ได้ อันนี้คือเคสนี้ถือว่าโชคดีในแง่ที่ว่าไม่เจอมิจฉาชีพนะครับ เพราะว่าปัจจุบันก็มีมิจฉาชีพสวมรอยมา แล้วก็เป็นกรมธรรม์ปลอม ถ้าเพื่อนๆเคยได้เห็นข่าวที่ช่องโหนกระแสก็จะมีนะครับ ที่ หลอกขายมิจฉาชีพเป็นกรมธรรม์ปลอมแล้วมันไม่มีกรมธรรม์จริงเกิดเหตุเคลมไม่ได้ นะครับ อันนี้ก็อยากจะเป็นอุทาหรณ์ ให้ลูกค้าระมัดระวังเวลามีใครมาสวมรอยเป็น กรมธรรม์ต่ออายุเดิม ก็อย่าเพิ่งไปโอนเงินใช้สตินิดนึง เพราะเขามีวิธีการหลอกล่อที่เราเนี่ยฟังแล้วบางทีก็ กลัวแล้วก็ต้องโอนเงิน เพราะว่า จะบอกว่าเดี๋ยวไม่ได้เบี้ยนี้นะ อะไรประมาณนั้นเขามี วิธีการของเขานะครับ โอเค ครับผมจากที่ได้แชร์ประสบการณ์จริงนะครับ จากลูกค้าผม ก็หวังว่า เพื่อนๆได้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจเอาไว้บอกญาติญาติเพื่อนๆพี่น้องนะครับ ไว้ระวังกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อป้องกันไว้ดีกว่าแก้แล้วมัน สายเกินแก้นะครับ ก็เพื่อนๆมีประสบการณ์อะไรที่เกี่ยวกับเนี้ยแชร์กันได้นะครับ มาเล่าสู่กันฟังคอมเมนต์ จะได้เป็นประสบการณ์คือ เดี๋ยวนี้ คนไม่รู้จักเราจะไปซื้อเนี่ยบางทีมันไว้ใจยาก ถ้าเพื่อนๆมีตัวแทนดีๆ ดูแลอยู่ ซื้อกับตัวแทนเถอะครับ มันดีกว่าเยอะนะครับ ตัวแทนที่เขาดูแลดีอยู่แล้วท่าน เพื่อนๆก็ให้เขาดูแลนะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ